อ
มาแล้วแม่ใหญ่ซื้อจาก
ขอเลข
ซื้อบัตรเท่าไหร่
ขอ
บัตรละล้านตีละล้านโคนตี
เออบัตรละล้านโคน
บัตรละล้านโคน เอาลุ้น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 
บัตรละล้านโคนแต่ก็บ่แพงปานใดก็บัตรละ
บัตร
30
ละ30 บาท30โคน
บัตรละ30โคน
30โคน ก็จะได้ล้านโคนมาซะ
เพียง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 ขอให้ได้
เพียงเพียงเพียงโอ้ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องพี่น้องใจลุ้นซอยเรา ลุ้นซอยแม่ใหญ่ ถ้าเป็นเลขสามตรงสามตัว
หก หกหลักเจ็ดหลัก
ก็สิได้ล้านล่ะ ก็สิได้ล้านล่ะ มีรางวัลข้างมีรางวัล
ล้าน ล้านก็เจ็ดหลักเนาะ
เจ็ดหลักนะ มีรางวัลสูงสุดล้านหนึ่ง
มีสองหลักแล้วค่ะพี่น้อง10,000ลุ้นอีกหลักหนึ่ง
10,000 ตี
นะ ถ้าได้อีกตรงกันนะ
ถ้าเลขสมมติว่าเลข10,000 ตรงกันกะ
เอา
ตรงกันก็สิได้หมื่นตี
ตรงกันก็สิได้หมื่น
ถ้าเลขล้าน
เอา
เลขล้านก็ตรงกันสามตัวก็จะได้ล้านตี
บ่ ได้หมื่น ห้าตัว ไอ้ยานี่เลขล้านเอ้ยบ่ได้ดอก
บ่ถ้าเป็นล้านสองสามสามอันนะสามบอลนะ
ถ้าหลักเจ็ดหลักอะเจ็ดหลัก
กินหลักคือกันนะ ฮันดีบ่แม่นตินะ
บ่ได้ ผิดแล้วพี่น้องเว้ย
อ๋อรุ่นอ๋อ อย่างอันนี้30 30ฮันดีนะบ่แม่นตินะ
30มีตัวเดียวนะสองโอ้โอ้ได้30
ก็ฮันดี เออได้30ได้ทุนคืนด้วยนะ
โอ้ได้ 30พี่น้องได้ทุนคืน
อันนะสามบอลนะ
ใบนี้
ได้ทุนคืนที่ใบละ30อ่ะ
เนี่ย หนึ่งสองสามเออแม่นนะ
เอ อได้ดวงซอยอยู่นี่แหละใบ
ได้ทุนคืน
เราซื้อมาสามใบ รุ่นนำเรารุ่นนำเรา
ใบหลังข่อยโซกให้มานเด้อบัตรคู่ธรรมดานี่แหละครับพี่น้องลุ้นซื้อๆนี่แหละลุ้นนำกันเนาะ
อาหารบัตรรางวัลข้างเคียงนะข้างล่าง
ข้างเคียง นี่ได้ละ30เนาะ
30 เอาได้แล้วเอาไว้นี่ก่อน
อันนี้ก่อน อ่อนไม้บัดเนี่ย อ่อนไม้ก็ โอ้ลูกหลานขอเลขจากห้าหลักเด้อค่ะเด้อ
ลุ้นลุ้นลุ้น1 ล้าน1 ล้าน1 ล้าน เลขเจ็ดหลักจากสามหลักจากสามตัวเด้ ลุ้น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 
ผู้หนึ่งขอห้าผู้หนึ่งขอเจ็ด
เอา
ห้าหลักห้าหลักก็หมื่นเดียว เอาปฏิ
บ่หรือล้าน
มาเอา เนี่ย นี่ เท่าไหร่เนี่ยจากหลักเนี่ย
ก็วางหลายๆไว้แล้วเขาว่า
วางหลายๆที
จะได้ไป ลงทุนได้ไปใช้หนี้ใช้สินได้ไปเฮ็ดหยังอ่ะ
สองหลักแล้วเพีย
อันดีนะ
สองตัวแล้วนะกิจ
เจ็ดหลักดีนะ
อันนี้ล้านหนึ่งทีนะ
เออเลขเจ็ดหลักดีนะ
เนี่ยล้านส่งตัวละล้านส่งละ
สองตัวแล้วดีนะ
ส่งละ
ลุ้นอีกลุ้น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 โอ้ฮันดิ
ลุ้นอีก โอ้อันนี้หมื่น
ฮันดิเป็นหยัง
อันนี้หกหก
หลักแสนอ่ะหลักแสนโอ้ยหลักแสน
อันนี้หก อันนี้ก็หกทีนะ
โอ้ยบ่ได้ล้านซ้ำ
เออ
ได้เท่าใดได้รางวัลน้อยบอกมึงด้วย อ้าว ลุ้นอีกตัว
อันนี้ไม่อย่างเนี่ย
60
60ดิ
60
เออผิดหวังแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ดอก
อ๋อ เออเอา
อันนี้ไม่อย่าง
รางวัลข้างเคียงรางวัลชมเชยไม่อย่าง
ชมเชยติอ๋อคือกันติ
นะบ่รู้
ก็สิคือกันแหละฮะนะกับเนี่ยเนาะอันนี้ก็มีสองหลักอะเนาะ
ที่แม่นหรือเปล่าสองจุดดิ ยังไง
โอ้มันสิเพิ่มเลขศูนย์อีกตัวเด้เนาะให้ลูกให้หลานได้เด้
เอ้ย
วิดไป
สรุปแล้วบ่ได้ทำจิตนะ
ฮะบ่ได้จักอัน
อ๋อ60ก็มีสองอันนึงสองจุดนึง
อันนี้
600ก็ได้สองจุด 10,000ก็ได้สองจุด
นี่หลักแสนหลักแสนก็สองจุด
เอ อเศษในสองจุด
ล้านสองจุด
ล้านก็สองจุดสองบอนนึง
เลขเจ็ดตัว
ตกลงอ้าวบ่ได้หลังเฮีย
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
รางวัลชมเชยก็ให้ไปเดี๋ยวไปให้ไปตรวจอีกไหมไปตรวจกับร้านที่เขาขาย
300ขึ้นมาแล้ว
เอาลุ้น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 
โอ้บ่แม่น
ถ้าแม่น้อยบ่ได้กล่าวสวัสดีตอนจบก็แสดงว่าที่
ฟ้าว
หันสิเต็มมันสิเต็มอัน memory เต็ม
memory เต็มติ
แม่น้อยทายตั้งแต่ปีกายนี่บ่ทันได้ตัดต่อ
โอ้ซกแต่บัตรแรกแล้ววะเนี่ย
โอ้เอาลุ้นลุ้นเท่าไหร่นะ
เท่าใดเนี่ย
หมื่นหนึ่งหมื่น
มีบ่เนี่ย
อันหลักหมื่นอันหลักแสนอันก็หลักหมื่น
เออ
เอ้
นี่หลักหมื่นอันนี้หมื่นอันนี้แสน
120ก็อันนี้โอ้120กับ
มีอย่างอัน120
120มีสองอัน
สองอันติ
มีสองอัน
นี่บ่
อืม
120เออสองอัน
โอ้เบิดละ
หมดสะ300ก็
ละรุ่นรางวัลชมเชยข้างล่างนะ
อืม
รางวัล
ชมเชย
ชมเชย
ได้แค่ทุนคืน